สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องป้าป่าสุภุสุคนจ้ามื้อนี้ก็มาพอกันเลยจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บมื้อนี้แม่ชบาพาแซ่บแล้วก็พี่เตยพาแซ่บแล้วก็มีไอ้มังพาแซ่บน้ำด้วยพี่น้องด้า
แซ่ บ
พามากินบักหอย หนึ่งบักหอยหนึ่งนะพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดมันเหลียวไปเห็นดอกพื้นที่เราน้อยนะพี่น้องอันนี้เขาจะโซสักกันโซสันโซโซอ่ะโซเห็นปะน้ำจิ้มซีฟู้ดไอ้มังเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อไอ้มังพาแซ่บเฮ็ด
โอ้ยังไม่ได้จิ้มอยู่
ฮะ จิ้มสักก่อนเออพี่ทุง
อืม บ่จิ้มก็แซ่บ
บักหอยหามาขึ้นเดี๋ยวพี่น้องไปหาเอาแต่ไปทำคลิปดอกแม่ฉบาบ่ได้ไปหาเด้อไอ้มังพาแซ่บไปหา พี่น้องเมือง ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องราด เอามาราดจิ้มจิ้มหัด น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ผิดประมาณ200เม็ดหมดละ มาเก็บมาตอนนี้สวม พี่น้องเมือง
อุ้ยเนี่ย
ไม่อ่ะ
มันถือ
ถึงน้ำพี่เตยบ่
อู้ตามันตัวนี้มันอยากกินตามพอมัน
เอาตาความเด้อพี่น้องเด้อ
มันอยากจะกินตามมันเข้าไปไหม
บ่แม่นหรอกอันนี้ตามัน เมาว่ะมันเมาพี่น้องกินตามันน่ะ เอานี่กินน้ำจิ้มซีฟู้ดอ๋อ ผักไม่ผักยังสะระแหน่พี่น้อง
จิ้มเลยเพื่อ อืม
สะระแหน่กับ โหระพา จังนะเผ็ดบ่
น้ำจิ้มเปรี้ยวมาก
บ่เปรี้ยวมันทำมาว่าบ่เปรี้ยวแต่เผ็ด
หัวพา
น้ำจิ้มซีฟู้ดฝีมือผู้ใดพี่เตย
นี่มันไอ้มังพาแซ่บ
แมนจ้า ไอ้มังพาแต่เป็นไผ
ไอ้มังให้แบบเป็นไอ้มังพิเศษพาแซ่บ
โอเค
มีสองติ๊กต็อกนี่นะพี่น้อง ซื้อยังไม่สบาย
ไอ้มังพาแซ่บมีสองติ๊กต็อกนั่นด้วยพี่น้องซื้อว่า สุภาพ2540 SUPAP 2540นะพี่น้องเด้อ
แม่นจ้า
ไอ้มังพาแซ่บนี่เป็นสายกีฬานักกีฬาเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปติดตามได้จ้า
เออ ฮ้อนแท้ ฮ้อนต้องใส่หมวกอยู่ป่ะ
แซ่บๆพี่น้องมันนั่นบักหอยพันในหน่วยไงปานไหนแม่มันเลยหอยเนาะพี่เต๋อเนาะ มันเลยกรุบๆนะ
อืมสม
บ่สม
สม
ต้องสมคนนี้นะจริงที่พูดนะพี่เตย ก็เฮ้ย
แต่ต้องอ่อน มันขม
นี่ยัง
แค่นี้
เป็นไงวะ หัวเต็มมุรุมุรีหนึ่งเด้อนี่พี่น้องหนึ่งเอาเด้อพอยพอย แซ่บแซ่บพี่น้อง มันอันนั้นไหม มันยังอ่อนอยู่แต่ว่าหัวมันเต็มปุรุปิริแล้วเราก็นึ่งเอามันก็เลยพลอย คันเราต้มเอามันก็สิมีน้ำ เวลาเราแกะจั่งซี้น้ำมันก็เหี่ยใส่เรา
ไม่จิ้มนี่ก็ DIY เอาเด้อ
เบิ่งเห็นบ่นั่นอยู่คอแม่จะบานั่นนะ
ไม่จิ้มก็เป็นไม้ไผ่เด้อพี่น้องไม้ต้นไผ่
เก็บเอาอยู่ต้นไผ่ล่ะพี่ตุ๋ยเป็นคนเฮ็ด แซ่บเนาะ มื้อนี้แดดร้อนร้อนพี่น้อง ลูกชวนเข้าห้องตั้งแต่เช้าพู้น มันร้อน
แม่เข้าห้องแอร์แน่
<laughs> แซ่บ ผักเขาเก็บมาจากสวนนะจ้า
ปลอดภัยทุกอย่าง
พี่น้องเนาะพี่น้องเพิ่นถามมา แม่ชบาก็ว่าภาษาญี่ปุ่นเป็นจ้า แม่ชบาเคยเรียนมาแล้วพี่น้องเด้อน้อยหนึ่ง ก่อนไปญี่ปุ่น บ่ได้เรียนหลายเด้อพี่น้อง เรียนซ้ำ ความรู้ซ้ำหัวหอยนั่นล่ะ
หอยไงเลย
หัวหอยไหมมันนวมเนี่ย หัวมัน
ความรู้จำยังหมดก่อน
เขามันยังหมดหรอพี่น้อง หัวหอยมันสิหลายเพิ่นเนาะ
หอยคาคอ
พี่น้อง แซ่บ หาดบักไงเนี่ย เขาไปใส่หาดด้วยเขาใจซึ้งนี่พี่เต๋อจำไว้นะพี่น้องมึง
โอ้ยมันจะเนี่ยจ้ะ
เห็นปะเห็นปะนี่เต็มซึ้ง ที่พี่น้องเห็นล่ะ
โอ้
สุดยอด มีคนถามมาเนาะถามแม่ชบาพี่น้องเอ้า ได้ผัวญี่ปุ่นก็สิบ่เก่งภาษาญี่ปุ่นติเพิ่นว่าเนาะ บ่เก่งดอกจ้าอัน กลับมาไทยสิฮอดปีแล้วโทรหาพันฮอด3เทื่ออยู่ อันพ่อน้องชบาแหมโทรหาทันฮอด3เทื่ออยู่มันก็ลืมเบิดตั่วเนาะ แม่นบ่หั้น อัน ผู้ชายญี่ปุ่นนะพี่น้องแม่ชบาว่าส่วนใหญ่สิเป็น บ่ค่อยโทรหา บ่ค่อยโทรหาโทรไปก็บ่ค่อยอยากรับ บ่ถามจักเทื่อบ่เคยถามจักเทื่อว่ากินข้าวไป บ่เคยถามจักเทื่อว่ากินข้าวกับหยังบ่เคยอีหลีบ่เคยจักเทื่อพี่น้อง บ่ต้องคิดหาคำตอบยากเพราะเราบ่เคยถาม แม่ชบาว่า 95% ของผู้ชายญี่ปุ่นนี่ล่ะสิต้องเป็นจั่งซี้ บ่โทรหา บ่ค่อยโทรหา บ่ถามว่ากินข้าวไป บ่ถามว่ากินข้าวกับหยัง บ่ถามว่าเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ บ่ว่า แล้วแต่โลดนะ แล้วแต่สิเฮ็ดนะ อีหลีเด้อพี่น้องบ่ได้เว้าเล่น แต่ว่าเลาก็ฮักของเลาอยู่นั่นล่ะแม่ชบาก็บอกว่าแม่ชบาสิกลับเดือนสิงหาเนาะโอ๊ยจัดบ้านไว้เรียบร้อยพี่น้องเสื้อผ้าก็ออกมาซักให้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างดีบัดนี้กลับสิงหาก็สิกลับก็สิได้เอามาซักอีกพู้นล่ะ บ่ทันได้ใกล้อยู่เนาะ2-3 เดือน แบบ ผู้ชายญี่ปุ่นจะเป็นประมาณว่ารักนะแต่ไม่แสดงออก อันนี้คือส่วนหลายเสื้อแม่ชบาโลดส่วนหลายพี่น้อง ส่วนที่แบบว่า โรแมนติกก็สิมีอยู่ล่ะแต่บ่ค่อยหลาย ถ้าผู้ใดมักแบบว่า มักจั่งใดล่ะ มักความสวีทนี่ หาเอาดีๆเด้อพี่น้อง หายากเด้อ เพราะว่าส่วนใหญ่สิเป็นคือแม่ชบาเว้าล่ะ
เผ็ด
คือเตือนผ้าแสบปุ๊บพี่น้อง
ทั้งหอนทั้งเผ็ด
ป๊าดเบิ่งงานแล้วพุ่นล่ะพี่แม่ชบามาเผ็ดเอาฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดเอ้าไม่จิ้มแม่ชบาพังแล้วบัดนี้
ทั้งเมา
เมาอิหยังล่ะเมาตาหอยบ่
เมาอัน
<laughs> ไอ้มังพาแซ่บคือบ่เว้าติโอ้กินอยู่พี่น้องกินอยู่ <laughs> คลิปใน TikTok ไอ้มังพาแซ่บบ่ได้เว้าเลยจ้าแต่ว่าเป็นแบบออกกำลังกายให้เบิ่ง พี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องสิตกใจว่าเป็นหยังคือบ่คือพี่เตย
เผ็ดเผ็ดคักแท้
เฮ็ดบ่พี่เตย
เก็บมาหลายเนาะ
อิหยัง
เก็บบักพริกมาหลายเนาะ
หวยก็จะใส่เบิดตัว
เก็บมาพกเสือบ่แง่ใส่จนเบิดแม่นพี่น้อง
มันก็ตายเขาแล้วนี่ แต่หังแซ่บ
เอามาพี่เตยเนาะ เพราะว่าแซ่บเลยเด่นเด้อพี่น้องแซ่บอีหลี ป๊าดฮ้อนแท้ มื้อนี้เรากินอยู่ไสพี่เตยเอาพี่เตยนี่ละ มื้อนี้เรากินอยู่ไสไอ้มั่ง
นายปองฟ้าฝอย
เออ <laughs> น่าจะพังพาปล่อยเด้อพี่น้องเนาะ ไปเอาใส่หอยเนี่ยบ้านไหน
บ้านกองคัน
ของทันบ่
อืม
มองที่เอาไปเอา แม่งานน่ะ
ยัง
ได้หลายบ่
หอยบ่
อืม
ได้คู่ทางทีนึง
ทางซีหน่อยๆอ่ะ
ไง
อย่าว่า
เอายืนจ้ะ แล้วติดในเครื่องสอบเลย
บ่
อืม
โอ้ย ตาย
มันหลายบ่
นะ
หลายบ่
ได้อยู่
มันลอยขึ้นมาบ่ยามเมื่อคืนอ่ะ
ให้หน้าไหม
โอ้เอาให้น้าบ่เนี่ย
อืมงับปังไหมพระเจ้าเกี่ยวเขาออก
โอ้ เขาจะเกี่ยวเข้าไป
เกี่ยวแล้วบ่แล้ว
โอ้ นี่จ้ะมันพี่น้อง หอยเชอรี่จ้ะ หอยเชอรี่หนึ่งร้านจิ้มซีฟู้ดโอ้บ่แม่นร้าน จิ้ม
จิ้มไปใจเนี่ย
พี่น้อง มีคอมเมนต์หนึ่งเมื่อคืนนี่นะบอกว่า แม่ชบาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ ภาษาญี่ปุ่นเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะแน่ว่าซั่นแม่ชบาอ่านแล้วมักมักพี่น้อง ได้แม่ชบาสิเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อแม่ชบาว่าเอ้ยจังซี่มันดีล่ะมันเป็นความรู้สึกคืออยากบอกแต่ว่าย้านคนเบื่อเพราะแม่ชบาเคยเฮ็ดมาแล้วแต่มันถึงโดนมาแล้วน่ะแม่พี่น้อง ก็เลยอยากเฮ็ดอยู่พี่น้องเพิ่นเม้นมาเอ้ยเนาะน่าสิเฮ็ดแม่ชบาก็เลยคิดจังซี่มาบัดนี้ เดี๋ยวถ้าครบ 5,000 ซับเด้อพี่น้องเด้อแล้วแม่ชบาสิมาเว้าเกี่ยวกับญี่ปุ่นสู่ฟัง มันดีอีหลี เป็นหยังคือว่ามันดีติเพราะว่ามันสิเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยพี่น้องแต่แม่ชบาสิมาเว้าสู่ฟังเดี๋ยว5,000 ซับก่อนเด้อ
พี่ลองทายก็ได้สัก2-3 เดือนเด้อ
ปีนึง
3 ปีพี่น้อง
3 ปีก็สิฮอดบ่ติ5,000 ซับบ่ติ
โอ้ นี่จะมาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม
โอ้ย จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดจะได้จิ้มให้พี่น้อง มันสิเป็นประโยชน์กับ วัยรุ่น กับแฟนคลับแม่ชบาในตอนนี้ล่ะ มันมีประโยชน์หลายแล้วแม่ชบาสิมาเว้าให้ฟัง มันต้องเว้าจริงจังสิแหม แม่ชบาก็เลยว่ามันต้องใช้เวลาอัดแม่ชบาก็เลยว่าโอ้พอดีล่ะถ้าฮอด5,000 ซับแม่ชบาก็สิอัดแล้วพอดี
<laughs> ปีกว่า
พี่น้อง แต่ว่าแซ่บกับเก่งได้ภาษาญี่ปุ่นนี่เปลี่ยนสภาพไปได้ดอก
อิชินิซัง
เออคำนี้
เกาหลีกับเก่ง ซาลังเงะแล้ว
ซาลังเงะแปลว่าหยังบัดนี้
แปลว่าฉันรักคุณ
ซาลังเฮโยซั่นดอก
<laughs> บอแมน
แม่นหยังอีก
ถ้าเบิ่งในซีรีส์เกาหลีนะ
โอ้
อันพระเอกยืนหันหลังยืนมองพระเอกก็สิย่างเข้าไปก่อนแล้วก็บอกซาลังเงะว่าจังซี่
เออ บ่ ภาษาเว้าเด้เนาะ ภาษาเว้าแบบภาษาเขาเอิ้นว่าภาษาหยัง มันภาษาทางการไหม โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ
โอ้เผ็ด
สลังเหงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ครับ เพชรแห้งเราใส่ฮาราประกอบน้ำพริกเนาะ
อืม
พี่น้องเบิ่งเงินแม่ฉบา คอซ้ำนี่พี่น้องคิดว่าโตสิซ้ำไหนเปียกเบิดเนาะพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่เติมมาจากเผ็ด ไปแล้วจ้าขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า ลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้มันหอดหาพัน sub แล้วพี่น้องเด้อแล้วแม่ฉบาซื้อมาเว้าเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นให้ฟังเด้อพี่น้องว่ามันเป็นตาอยู่เป็นตาไป จังใดเด้อพี่น้องเด้อ
ย้ายประเทศกันเถอะ
บอกไปเลยว่าสุดยอด
ย้ายประเทศกันเถอะ
ย้ายประเทศกันเถอะ <laughs> ไปแล้วจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย